สมการ 2 ข้อนี้นะครับอาจจะดูเหมือนยุ่งยากนะครับ แล้วก็ดูน่าจะซับซ้อนนะครับ แต่วิธีการคิดจริง ๆ แล้วเรียบง่ายมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็อยากให้นักเรียนค่อยๆ ดูตามทีละขั้นตอนนะครับ ใครที่กำลังฝึกนะครับแล้วเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้ว ก็ลองหยุดคลิปวิดีโอ แล้วก็คิดก่อนได้เลยว่าเราได้คำตอบเท่าไหร่ หลังจากนั้นค่อยมากด play ดูเฉลย ว่าคำตอบตรงกันหรือเปล่านะครับ วิธีคิดอาจจะแตกต่างกันได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องขั้นตอนวิธีคิดนะครับ สามารถคิดในแบบที่เราถนัด แล้วก็แบบที่เราเข้าใจได้เลยนะครับ โอเค มาดูกันในเบื้องต้นก่อนก็คือ สมการในฝั่งนี้นะครับ เราจะวิเคราะห์ดูว่าเราจะแก้ปัญหาสมการนี้อย่างไรดีนะครับ โอเคเดี๋ยวคุณครูขอโฟกัส ทีละฝั่งนะ เอามาฝั่งนี้ก่อนนะครับชึบเดี๋ยวเราขยาย มันเป็นเศษส่วนซ้อนเนาะก็คือมีเศษ x ส่วน4นะครับกำลังบวกกับเศษ1ส่วน6และทั้งหมดเนี่ยหารด้วย 5 หรือว่าส่วนด้วย5นะครับแล้วก็ถึงจะเท่ากับ3นะครับนักเรียนก็ต้องวิเคราะห์ว่าเอ๊ะเราจะต้องย้ายทีละตัวถูกไหมค่อยๆย้ายทีละตัวโดยเริ่มจากตัวที่ไกลจาก x ก่อน ถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันคือมี x อยู่เป็นองค์ประกอบ แสดงว่าก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยอยู่ใกล้กันหมดเลย เป็นอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกัน แต่5เนี่ยไกลสุด เพราะฉะนั้นถ้าเราย้าย 5 ไปก่อนเลย ก็จะทำให้ตัวสมการเนี่ยดูง่ายขึ้นทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น 5 อยู่ด้านล่างแบบนี้มันทำหน้าที่หารอยู่ เราย้ายมาฝั่งนี้ก็ต้องทำหน้าที่คูณนะครับ เราก็จะได้หน้าตาสมการใหม่ก็คือ เขียนสิ่งที่เราไม่ย้ายลงมาเหมือนเดิมก่อน ก็จะเป็นเศษ x นะครับส่วน 4กำลังบวกกับเศษ1ส่วน6นะครับ เท่ากับ 3 ที่คูณอยู่กับ 5 นะครับ เพราะว่าคุณครูย้าย 5 จากหารมาฝั่งนี้ก็มาคูณ เหมือนกับย้ายจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนก็เป็นคูณนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้หน้าตาสมการในบรรทัดถัดมาก็คือเศษ x ส่วน 4 เขียนลงมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ บวกเศษ1ส่วน6นะครับ เท่ากับ3คูณ5ได้ 15 โอเค ได้หน้าตาสมการแบบนี้มาละ บางคนบอกก็ยังยุ่งยากอยู่ครูต๊อบเพราะว่ามันเป็นเศษส่วนอยู่เลยนะครับ มันเป็นเศษส่วนอยู่มี x อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะบวกเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากัน แต่เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ คุณครูจะเรียกไอตัวด้านล่างแบบนี้ว่าตัวยุ่งยากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกำจัดนะครับ เราจะกำจัดนะตัวยุ่งยากนะครับ ตัวยุ่งยาก โดยการหาเลขมาคูณนะครับ ตลอดทางระบบสมการเลยนะครับ ซึ่งเราเรียกเลขนั้นว่าคอรนอนะครับ เราก็จะมาหาคอรนอของ 4 และก็ 6 ว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ใครที่ยังหาคอรนอไม่ค่อยคล่องหรือว่าหาไม่เป็นเนี่ย มันคือการที่เราท่องสูตรคูณแม่ 4 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ท่องสูตรคูณแม่ 6 ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอเลขที่เหมือนกันเลขแรก อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าคอรนอครับ หรือว่าผลคูณร่วมกันที่น้อยที่สุด ก็คือผลคูณร่วมกันที่น้อยที่สุดคือคอรนอนะครับ4คูณ1ได้ 4คูณ2ได้8นะครับ แล้วก็4คูณ3ได้12สมมติคุณหยุดแค่นี้นะ มาดูแม่6บ้าง6คูณ1เท่ากับ6แล้วก็6คูณ2ได้12นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า4คูณ3ก็ได้12และ6คูณ2ก็ได้12เนี่ยผลคูณที่มีเหมือนกันหรือผลคูณร่วมกันที่น้อยที่สุดเราเรียกว่าครนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้มาแล้วว่าครนของ4และก็6เนี่ยก็คือ12นั่นเองนะครับหรือบางคนบอกว่าเอ๊ะครูต๊อบผมเคยฝึกคิดแบบหารสั้นนะครับเอา4กับ6มาตั้งหารสั้นแล้วก็เอาเลขมาหารนะครับ2 2 4 2 3 6เมื่อหารต่อไม่ได้นะครับเราก็จะเอาทุกตัวนี้มาคูณกันโอ้ยเดี๋ยวนะมันใหญ่ไป <laughs> เอาทุกตัวนี้มาคูณกันนะครับดูซิว่าได้เท่าไหร่นะ2คูณ2ได้4 4คูณ3ได้12เนี่ยได้12เหมือนเดิมก็แสดงว่าครนของ4และ6คือ12นั่นเองนะครับโอเคอันนี้เป็นการทวนครน ให้อีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อใครที่โอเคอยากจะให้ความมั่นใจว่าอ๋อครนเป็นแบบนี้นี่เองเราก็จะนำนะครับ นำ12หรือว่าเป็นครนของ4กับ6นะครับมาคูณตลอด มาคูณตลอดคำว่าคูณตลอดก็คือคูณทุกตัวเลยนะครับคูณทุกตัวเลยหน้าตาการคำนวณก็จะได้เป็น12เอามาคูณแปะอยู่กับ x ส่วน4นะครับ บวก12เอามาคูณแปะอยู่กับเศษ1ส่วน6และเท่ากับ12เอาไปคูณแปะอยู่กับ15โอ้อันนี้เป็นเลขคูณเยอะนิดนึงนะครับ อ่ะตัดกันนิดนึง4 1 4 4 3 12ก้อนแรกเราได้ 3x นะครับบวกก้อนที่2 6 1 6 6 2 12และ2คูณ1ได้2ได้2เฉยๆนะครับอันนี้2คูณ1นะได้2เท่ากับ12คูณ15อ่ะคุณครูทดด้านข้างนิดนึง12คูณ15นะครับ5คูณ2ได้10ใส่0ทด1 5คูณ1เป็น5บวกทด1เป็น6 2คูณ1ได้2 1คูณ1ได้1นะครับเอา2บรรทัดนี้บวกกัน ก็ได้180นะครับเพราะฉะนั้น12คูณ15ได้180จะสังเกตว่าตัวยุ่งยากหายไปแล้วเห็นไหมเป็นสมการธรรมดาเลยที่เราฝึกกันตั้งแต่ EP แรกๆตั้งแต่ ขั้นตอนแรกๆเลยนะครับมาถึงตรงนี้ปุ๊บค่อยๆย้ายทีละตัวทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ 3x เท่ากับ180ย้ายตัวไหนล่ะเนี่ยบวก2ย้ายมาก็เปลี่ยนเป็นลบ2นะครับแล้วเราก็ เดี๋ยวนะคุณครูโอเคแล้วเราก็ทำยังไงต่อ180ลบ2นะครับได้เท่าไหร่เอ่ย180ลบ2เราก็จะเขียน 3x ลงมานะครับเขียน 3x ลงมาก่อน180ลบ2ก็คือ178ไหม78 79 80เนาะแล้วก็ได้ x เท่ากับ นะครับเอา178แล้วก็หารด้วย3นะครับหารด้วย3ลงตัวไหมเนี่ย <laughs> x ก็จะเท่ากับนะครับ178 หารด้วย3 3 5 15 16 17นะครับ28เหรอ28 7 3 21 8 3 24 9 3 9 3 27ลบกันเหลือ1มีเศษ1เนาะได้59นะครับ แล้วก็เศษ1ส่วน3ไม่ลงตัวนะครับได้ไม่ลงตัว โอเคได้มีมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณครูขอเช็คหน่อยว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเราได้ก้อนนี้นะ ชึบคุณครูย้าย5ไปคูณนะ5 3 15โอเคไม่ผิดนะครับ x ส่วน4บวก x ส่วน6บวก1ส่วน6ไม่ผิดนะครับเสร็จปุ๊บครูเอา12มาคูณนะครับก็จะ4 1 4 4 3 12ได้ 3x 6 1 6 6 2 12ได้บวก2โอเคไม่ผิดนะครับ12คูณ15 5 2 10 4 0 5 1 6 2 6 7 8โอเคได้180ไม่ผิดนะครับเราก็จะได้เป็น 3x บวก2เท่ากับ180แล้วก็ 3x ก็เท่ากับ180เอาบวก2มาย้ายมาเป็นลบ2ก็178โอเคไม่ผิดโอเคได้59เศษ1ส่วน3นะครับถ้านักเรียนอยากรู้ว่า59เศษ1ส่วน3เป็นคำตอบของสมการหรือเปล่านะครับก็เอามาแทนค่าตรงนี้นะครับก็คือ59เศษ1ส่วน3หรือจริงๆแล้วถ้าเป็นเศษส่วนก็คือ178ส่วน3นั่นเอง หรือเท่ากับ178ส่วน3นะครับ ซึ่งแทนก็จะคิดเยอะนิดนึงก็ฝากแทนนิดนึงว่าโอเคใครแทนแล้วได้คำตอบหรือว่าไม่ได้คำตอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาบอกครูด้วยว่ามันทำให้เท่ากับ3หรือเปล่านะครับโอเคอ่ะมาดูฝั่งนี้ บ้างนะครับว่าฝั่งนี้เราได้อะไรนะครับรู้สึกคำตอบจะไม่ลงตัวจะไม่สวยทั้งสองข้างเลยเนี่ยโอเค อ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าฝั่งนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับ หลังจากวิเคราะห์นะครับ5เขียนแปะติดกับวงเล็บแบบนี้คือ5คูณอยู่เนาะและใน y ส่วน4ก็คือ y ส่วน4บวก1ส่วน6เนี่ยเขาอยู่กลุ่มก้อนเดียวกันเราย้าย5ไปก่อนเลยจากคูณย้ายไปก็เป็นหารนะครับเราก็เขียน y ส่วน4นะครับกำลังบวกอยู่กับเศษ1ส่วน6นะครับเท่ากับ3เอาย้าย5มาจากคูณก็เป็นหารเนาะ3ส่วน5นั่นไงล่ะ มาเศษส่วน3ตัวเลยอันนี้ หนักกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าเศษส่วนเป็น3ตัวเดี๋ยวลองดู มีเลข4เลข5แล้วก็เลข6นะครับหาคอรนอซิ2 2 4ชัก5ลงมา2 3 6นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาทุกตัวมาคูณกันนะครับทุกตัวมาคูณกันนะ โอเคเราก็จะได้เป็น เดี๋ยวคุณครูเขียนเลย2คูณ2ได้4เนาะ4 5 20 20คูณ3 3 2 6ได้60คอรนอได้60นะครับก็คือเมื่อกี้คุณครูเอาทุกเลขเนี้ยมาคูณกัน ได้60แสดงว่าเราจะต้องนำ60มาคูณตลอดก็คือ60คือคอรนอนั่นเองนะครับ นำ60มา คูณ ตลอดนะครับ หน้าตาของการคิดก็จะเป็น 60 เขียนแปะอยู่กับเศษ y ส่วน 4 นะครับ แล้วก็บวกกับ 60 เขียนแปะอยู่กับเศษ1ส่วน6นะครับ เท่ากับ 60 เขียนแปะอยู่กับเศษ3ส่วน5นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็คำนวณ 4 1 4 4 1 4 5 6 4 5 20 นะครับ ตัวแรกเราจะได้เป็น 15y บวก6 1 6 6 1 6 ได้ 10 นะครับ ตัวที่ 2 เราจะได้บวก 10 นะครับ เท่ากับ 5 1 5 5 1 5 6 5 2 10 ก็ได้ 12 คูณกับ 3 12 คูณ 3 ได้ 36 ก็เท่ากับ 36 นะครับ ได้เป็นสมการหน้าตาแบบเรียบง่ายแล้ว หลังจากนั้นเราก็ เอา 5y ลงมานะครับ เอา 36 ลงมา เราจะย้ายบวก 10 มาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นลบ 10 นะครับ เราก็จะได้เป็น y เท่ากับ 36 ลบ 10 ก็เหลือ 26 เพราะฉะนั้น y ก็เท่ากับชัดเจนนะครับ 26 ก็คือส่วนด้วย 5 ถ้าเขียนใหม่ให้สวยงามก็จะได้เป็น 5 4 20 เนาะให้5 5 25 4 น้อยไป 5 5 25 26 ก็เศษ1ส่วน5นะครับ โอเค นี่ได้คำตอบอีกแล้วนะครับ เลขมันไม่ค่อยสวยนะครับ เวลาแทนค่าเนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากให้แทนค่าให้ดูจริงๆ ก็คอมเมนต์บอกมา เดี๋ยวคุณครูทำคลิปเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอันนึง เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วไม่สวยทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้ได้คำตอบ 178 ส่วน 3 หรือ จำนวนเต็มเศษจำนวนเต็ม 59 เศษ1ส่วน3นะครับ กับอันนี้คือ 26 ส่วน 5 หรือจำนวนเต็ม 5 เศษ1ส่วน5นะครับ โอเค ก็ได้คำตอบประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ามีสมการน่าสนใจยังไงเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยแล้วก็เอามาทำเฉลยแบบละเอียดกันจะได้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไป